สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู่จะพามาเฮ็ดมะม่วงแก้วนะคะ ซึ่งจะเอาบักม่วงดิบมาเชื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นบักม่วงที่ใส่เนี่ยก็ควรที่จะเป็นบักม่วงเปรี้ยวนะคะ อืมอืม ทุกคนสังเกตเบิ่งนะคะ เริ่มจะใสแล้วค่ะ น้ำเชื่อมก็งวดลงแล้ว บ่ต้องคนแห้งนะคะ ปล่อยให้ไข่นิ่งไปเลย จ้าทุกคนนี่ก็คือว่า อ่า บักม่วงบักม่วงแก้วพระอินทร์ของเฮานะคะ ออกมาก็จะใสแจ๋วและเหนียวหนึบเลยค่ะ สูตรต่างๆแม่ตู่ก็สิวางไว้ใต้คลิปคือเก่าเด้อพี่น้อง สูตรนี้คือขายได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ก็คือเฮ็ดกินเท่านี้ล่ะค่ะ ออกมาเขียวใสและสวยนะคะถ้าพี่น้องอยากให้เหนียวคักก็นี่นะคะหมายถึงว่าสัมผัสให้นุ่มหนึบก็คือว่าเอาไปตากแดดเด้อค่ะพี่น้อง นะคะตากแดดแล้วก็ มันก็สิเหนียวกว่านี้เก็บได้โดนเลยนะคะเนี่ยออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง เดี๋ยวเรามาจับใส่ ใส่ถ้วยสวยๆเนาะแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวแม่ตู่ยก <laughs> นี่ค่ะพี่น้องก็วางใส่ถ้วย นะคะหรือว่าจะจัดเป็นค่ำก็ได้ใส่ใส่ถ้วยตะไลก็ได้นะคะแต่ว่าแม่ตู้สะดวกแบบนี้มื้อนี้ <laughs> ออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยพี่น้องแล้วก็ <coughs> เขียวใสนะคะ เขียวจากสีล่ะผู้ใดจะใส่ใบเตยก็ได้นะคะ จากสีของเฮาเลยเนี่ยเป็นเงาวับเลยโดยบ่ต้องใส่ไอ ตัวช่วยอย่างอื่นนะคะปกติถ้าอยากให้ให้มันเงาแม่ตู่ก็สิใส่ไอ้พวก เอ่อ น้ำเชื่อมของเขานะคะแบบที่คลิปก่อนๆที่แม่ตู่เฮ็ดน่ะแม่ตู่ก็ใส่แบบนั้นก็ได้ค่ะมันจะเงาขึ้นนะคะแต่คลิปนี้บ่ได้ใส่ค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะตามสบายเลยพี่น้อง ออกมาเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะเดี๋ยวสัดส่วนต่างๆแม่ตู่ก็จะวางไว้ทั้งล่างคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะสวยงามน่ากินมากเลยค่ะทุกคน เฮ็ดขายได้เลยนะค่ะ จ้าทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะลองเฮ็ดกันเบิ่งเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยสัดส่วนแม่ตู่ก็จะวางไว้ทั้งล่างคือเก่าสูตรแม่ตู่ก็รับรองผลนะคะแล้ววัตถุดิบก็หาได้ง่ายลงทุนน้อยนะคะลองเฮ็ดกันเบิ่งเก็บได้โดนด้วยนะคะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับจากแม่ตู้ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ตู่ก็กลับมาพร้อมสูตรใหม่ๆนะคะที่จะนำเสนอพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจขอบคุณค่ะบ๊ายบาย